คือสามารถที่จะเป็นที่ที่จะเก็บน้ำชดเชยที่ที่เขากั้นน้ำไว้ คือ คือถ้าที่ที่เขากั้นน้ำไม่ให้เข้าไอ้ตัวน้ำเองมันเป็นเขื่อน น้ำที่ ที่ ที่โดนโดน บ้าน เป็นเขื่อน แม้จะไม่ได้เป็นเขื่อนยาวเป็นเขื่อนย่อมย่อมย่อมน้ำน้ำไหลไม่ได้ มันก็ท่วม คือว่า ไอ้การทำคลองใหญ่ของของช่างที่ว่าจะทำคลองอะไร กว้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวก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 กันให้เป็นร้อยเมตร นะครับ อย่างที่ที่ฟ้องว่ายังยังยังต้อง
ตอนนี้กำลังคิดหลายรูปแบบอยู่
ทำคลองเล็กๆแต่ให้มันต่อกันให้สามารถที่จะใช้ น้ำไหลไปถึงทะเล